วันนี้จะพามาแกะกล่องแท่งจุดไฟแมกนีเซียมกันครับ หลังจากที่ได้แกะกล่องออกมาก็จะพบกับแท่งแมกนีเซียมทรงกลม แต่ทรงแบนก็มีนะครับ หลังจากที่หมุนฝาออกมาปลายด้ามจะมีเหมือนเชือกไว้สำหรับติดไฟนะครับ แต่เราต้องเติมน้ำมันเข้าไปก่อน เราก็นำปลายด้ามมาขูดกับแท่งแมกนีเซียมได้เลยครับ ขูดประมาณทีสองทีก็ทำให้ติดไฟได้แล้วครับ โดยรวมเหมาะกับการเข้าป่า ปีนเขา ดำน้ำดูปะการัง แต่น่าจะมีไว้จุดเท่ๆเป็นหลักเลยครับ จากที่ได้ทดสอบนำแท่งแมกนีเซียมเขย่าลงไปในน้ำนะครับ และใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำ นำมาขูดกับแท่งแมกนีเซียม สัก 3-4 ครั้ง ก็จุดไฟติดเหมือนกันครับ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ครับ